หากบุญใดก็ตามแต่ที่เราเคยทำร่วมกับใครไว้ ในชาตินี้หรือชาติที่ผ่านมาหรืออะไรก็ตามแต่ การที่เราได้มาพบเจอกันในชาตินี้ตอนนี้ ไม่ใช่เป็นความบังเอิญไม่ใช่เป็นเรื่องของการบังเอิญใดๆทั้งสิ้น นั่นแสดงให้เห็นว่าการที่เราได้มาเคยช่วยเหลือกันได้มาเคยมีเมตตาต่อกันได้มาช่วยกันในต่างๆไม่ว่าจะเป็นการงานชีวิตความรักครอบครัวอะไรก็ตามแต่ นั่นหมายความว่าชีวิตเรากับชีวิตเขาเคยมีบุญสมพงษ์ร่วมกันมาตั้งแต่อดีตชาติจนตามมาถึงชาตินี้เพราะฉะนั้นแล้ว ให้เรามีสติหากเราเจอคนที่ดี ควรพึงเก็บรักษา ใจรักษาเขาไว้ให้ดี แต่ถ้าหากเราไปเจอคนที่ไม่ดีในชาตินี้ ทำยังไงก็โดนแต่คนนี้หลอกยังไงก็โดนแต่คนนี้หลอกขนาดว่าจะไม่โง่แล้วจะไม่โง่จะไม่ให้แล้ว รู้ทั้งรู้ว่าเขาหลอกเราแต่เราบอกตัวเองว่าจะไม่ให้แล้วไปบอกคนอื่นว่ามันมายืมอีกก็จะไม่ให้แล้วมันมาขอความช่วยเหลืออีกก็จะไม่ให้แล้ว ช่วยไปทีไรก็หักหลังช่วยไปทีไรก็หักหลังช่วยไปทีไรก็หักหลังพอชีวิตมันดีขึ้นมันก็หายหายหายพอชีวิตตกอับมามันก็กลับมาหาเรากลับมาหาเราให้เราช่วยต่างๆนานาสารพัดทุกสิ่งทุกอย่างแต่เราทำไมยังใจอ่อนช่วยคนพวกนั้นอยู่ ให้มองง่ายๆครับการที่เราโดนหลอกซ้ำๆซากๆจากคนเดิมๆและก็ยอมช่วยเหลือซ้ำๆซากๆกับคนเดิมๆนั่นหมายความว่าในอดีตชาติที่ผ่านมาที่เราไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามีอยู่จริงหรือไม่นั้น เราเคยทำกรรมร่วมกับเขาไว้ ไม่ว่าจะเป็นการคดโกงไม่ว่าจะเป็นการ แย่งนู่นนี่นั่นสมบัติทรัพย์สินกันอะไรต่างๆนานาก็ตามแต่นะฮะ ถ้าเราไม่เคยเอาของของเขามา เราก็ย่อมไม่ถูกขออ่าไม่ย่อมเราก็ย่อมไม่ถูกเขามาเอากลับคืนในชาตินี้ ฉะนั้นอาจารย์คิงถึงจะฝากบอกว่า ถ้าหากสิ่งใดที่เราเสียไปแล้วก็ถือว่าให้เสียไปถ้ามันมีโอกาส เอานำกลับมาหรือทวงคืนได้ก็ทวงแต่ถ้าคิดว่าคงไม่ได้กลับคืนมาแล้วเสียไปแน่แน่นอนในล้านเปอร์เซ็นต์เราก็อย่าไปทวงอย่าไปอะไรมากมายเดี๋ยวมันจะเป็นการกระตุ้นต่อมโมโหกระตุ้น อคติทิฏฐิของคนแล้วจะมีการเข่นฆ่ากันทำร้ายร่างกายกันตามที่เราเคยเห็นข่าวในทีวีในโลกโซเชียลที่เราเคยอ่านเคยดูกันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นมีสติให้มากมีสติให้เยอะ อย่าขาดสติในการดำรงชีวิต เจอคนดีเก็บไว้เจอคนไม่ดีก็หนีห่าง ผมอาจารย์คิงวัชรกาลชัดเจนล้านเปอร์เซ็นต์ต้องอาจารย์คิงเท่านั้นครับผม